กราบนมัสการพระอาจารย์
อ่าเจริญพร
เป็นไงเนาะงวดนี้ฝันดีบ่เนาะคือจังไดเนาะนิมิตได้บ่
อะไรเนาะ โอ้ จักสิเป็นในความฝันกับฝันอยู่ละล่ะนอน ธรรมตามธรรมศาสตร์ธรรมดาว่าเนาะ
ครับ
คนเฮาก็มีฝันบ่มีฝันก็ <laughs> จะเป็นจังได
ครับ
มีฝันแน่แน่ไปแล้ว ฝันอยู่
คือตะเกาตะกอนบ่
อืมจักไปจังไดช่วงนี้ความฝันบ่แม่นคือเก่าว่ะ
ตามความฝันสมมุตินี่ อื
<laughs> เป็นจังได
ม
ถ้าออกพรรษามานี่
ความฝันบ่คือเก่าติ
อ่าเป็นจั่งใดเนาะพุ่มปู่พุ่มย่าพุ่มนี่เพิ่นหนีจากแล้วบ่เนาะ <laughs> คือบ่คือเก่า
ก็ขึ้นมาหาแล้วติ
อ่า
ขึ้นมาอยู่พี่แล้วก็
เป็นแต่ให้มันเครียดมัน <coughs> มันเปลี่ยนบ่
ขึ้นมาอืมขึ้นมาขึ้นมาอยู่พี่ก็สิบ่บอกมาหวังอยู่บ่เนาะ
อ่า
ตะเกาคือตะเกาอยู่บ่หึ
ก็ฝันอยู่ฝันอยู่คืนหนึ่งอยู่เมื่อวันเทบ่ ฝันว่า เจ้ามาโศกันเนี่ยโอ้โศกันเนี่ย
อืม
เก้าห้าสามเก้าสามห้า
อืม เก้าห้าสามเก้าสามห้า
เก้าสามเก้าสามห้า ชุดหนึ่งก็โศกันหกเจ็ดหกเจ็ดเนี่ย
อืม
อย่างน้อยสนุก
เอาสองกลุ่มติ
เนี่ยสองกลุ่ม
โทกันอยู่หั่น
ห้าเก้าห้าสามเก้าสามห้า ชุดหนึ่งโศกันหกเจ็ด
อืม
ว่ากัน โอ้ย นั่นอย่างน้อยได้คุณเมียเสด็จขึ้น
ครับ
ยังมีก็ไม่ทอนละความฝันกันเลย
ไม่ฝันติ
ในฝัน ก็โศกันละเป็น เดือเนาะ เจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นละเนาะ
ครับสิแม่นล่ะคือได้บ่ล่ะเนาะ
อืม อืม ที่เจ้าฐานเพิ่นเจ้าอยู่นี่ละรักสมรักษาเนี่ยที่
ปรึกษาหารือกันเนาะ
มาปรึกษาหาเรื่องกันนี่เลย บอกใส่หูผ่านหูให้ดอกบ่ไม่บ่บอกดอกเขาเจ้าโศกัน
อืมยินเสียงเว้า
อ่าสุนโศกัน
ยินเสียงเว้ากันติ
อ่ามันเสียงบอกกัน เก้าห้าสาม
อืม
สุดหนึ่งก็ฟังอีกสุดหนึ่งก็ห้าสามสุดหนึ่งก็อยู่สี่ตัวไก่กันดอกนี่ว่าหกเจ็ดหกเจ็ด
อืม
ประมาณนี้ละโศกัน
ครับ
มันนี่ขึ้นหลังมันผ่ามากเลยไปลงไปจุดถูกอยู่พูนลงสามแยก
ตามอยากติ
สามแยก สอง เจ็ดสี่บ่ สองสี่เจ็ดนี่ละสองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
จุดทูบมา จุดทูบ แต่ไม่เท่าไรกับเลขเด่น เลขเด่นกับ เด่นสอง ล่องเล่นสองกับสามล่องสี่กับหก
เป็นสองกับสาม
อ่าล่องสี่กับหก
ลองสี่กับหกเนาะ
อ่า
อันตามความฝันแล้วมันแล้วนี่มันเป็นคือเก่าบ่
มันเพิ่นโสมันโสกันคือเก่าความฝัน
ใกล้หลายมื้อ หลายหลายมื้อมาบ่ฝันเกี่ยวนั่นนั่นนี่บ่
บ่บ่ ฝันทีเดียวเท่านั้น
อืม
โสกันแล้วกันแล้วไหม ว่าม่านเฮาได้ยินอีกไหม
เออเก่าเนาะ
มันคือเก่า
คือเก่าแล้วมาฝันเกี่ยวนั่นนั่นนั่นนี่เพิ่มเติมไป
อ่า เพิ่มเติม
ว่าเราสิได้เสียสือแหน่เราเสียสือได้มั่นใจตัวนั้นตัวนี้ใครเล่นบ่
คือยังคือเก่าอืม เป็นจังไดบ่ให้กินน้ำมะพร้าวบ่ให้กินนั่นบ่บ่ให้เลี้ยงเพิ่นดีละแม่นบ่
บ่ได้กินแล้วบ่ถูก
บ่ถือก็บ่ให้กินคือว่าหั่นล่ะ
อืมคัน
อันถือพู้นแล้วสิให้กิน
เว้าให้ฟังให้ถูกให้หยังก็สิได้กินได้อยากนั่นแหละได้กินได้ทานพร้อมหมดแล้ว
อืม อ่า แต่ว่าตอน จุดธูปนี่บาบาไว้อยู่จุดธูปนี่คันมันได้เข้าสามตัวได้หัวหมูนี่ ธูปนี่
อืม
เลี้ยงหัวหมูนี่
เอาไว้ติ
เอาไว้ เพราะมันเคยถือบ่หั่นมันเคยถือ
ครับ
มันไป แล้วครูบามันไปจุดสองเสียงมันได้สองเที่ยถูกสองเที่ย ก็เลยไปจุดบ่หันให้อีกคั่นนี่
ลองมือติ
ลองเบิ่ง สองสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่
ครับ
อืม แต่ว่าท่าน เขียนเจ็ดสองสี่เพราะว่ามักตัวนี้
มักสองสี่
มักสองสี่
ครับ
อืม เพราะหวยออกวันจันทร์เนาะ
เออซับซับเอาเนาะ
ออกวันจันทร์ ทราบเอา
แต่กลับไปกลับมา
อืม มันเขากับเลขเดือนเลขร่องนี่หรอกวะเข้ากันอยู่
ครับ
อ่ะ เบิ้งอ่าพิจารณาเบิ้งเพียงใด
เออไม่เคย
แต่ว่าเลขวิ่งของเลขกันเด่นบ่ขาดจักเที่ยดอก
ครับ
อืมบ่เข้าสุงวดแล้วมันก็เข้าสามกับศูนย์อยู่หั่นน่ะ
อืมเรียกเรียกเด่นเรียกวิ่งนี่ติ
เข้า อ่ามันเข้าอยู่ ศูนย์มันเข้าหลักร้อย สามมันเข้าทั้งล่าง
อืม
นั่นน่ะ
แต่ว่างวดนี้ผมก็มักมักสองมักสามนี่ละมักอยู่ดอก ลายหม่องลายบอลมันมาจังสี่แหม
อืม บ่ขาดดอกเลขวิ่งมันเข้าสุงวดล่ะบ่ขาด
หลายอาจารย์
แต่ว่าสิเบิ่งพิจารณาเบิ่งกับอาจารย์ ของเอื้อนเบิ่ง
ครับ
จับใส่กันบ่ขาดดอกเลขกันเด่นนั่น
อันนี้อันนี้เป็นล่างหรือเป็นบนอาจารย์
นะ
ซุ่มเรียกวิ่งเนี่ยมันบนทั้งบนทั้งล่างบ่
ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อครับ
ทั้งเทียมก็เข้าใส่กันเนี่ยสองสี่สี่สองออกสิก็ได้ สองสามสามสองสิก็ได้
อืม แต่ว่าต้องมามันต้องมาให้ถูกก็เถอะ
เออสี่หกหกสี่สิก็ได้ สี่สามสามสี่สิก็ได้ออกใส่กันได้หมดถึง
ครับ เอาเรียกวิ่งนี่ไปประกอบเอาเนาะ
นะ เดี๋ยววิ่งออกใส่กันก็ได้บ่แม่นนั่น
ออกออกใส่กันเลย
แต่พิจารณาเบิ่งแต่มันบ่ขาดจักเที่ยแล้วเขาสูงงวดล่ะ
เรียกวิ่งเนาะ
แต่ปีกายเขาบ่มีพลาดจักงวด
อืม
ปีหกสี่เขาทุกงวด เลขวิ่งบ่ผิดจักเที่ย
ครับ
บ่เข้าตัวนึงก็เข้าสองตัว มีเข้าสามตัวอยู่มันสองสามงวดอยู่ปีกาย
แล้วเขามาอยู่ซั่นล่ะแม่นบ่
อ่าสองสามห้าเข้าหมด เลขตรงๆเลย กับไอ้หยังกับห้า สี่เจ็ดห้ามันเข้าตรงสามตัว
ครับ
เลขวิ่ง
มัก ผมมักตัวเลขตัวนี้ เก้าสามสามเก้าห้า วัดไปตรงกับปูกระเบื้องเนี่ย
อืม
เอาเลขปูกระเบื้องมันอหย่างวะ สองสาม เอ่อสองห้าเก้าว่าสามห้าเก้านี่แหละ
อืม พิจารณาเบิ่งผู้แม่เพิ่นโสกันเจ้าที่เจ้าทานแล้วมาโสกันเว้ากันอยู่นี่ เก้าห้าสามหั่นนะโสกัน
ครับ เก้าห้าสามเนาะ
อ่าโสกันอยู่เนี่ยแต่อีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นโสหกเจ็ด
อื
เดี๋ยวได้ยินบัดนี้
ม
ก็สะดุดขึ้นมาก็มันเออ เอามันฝันตัวนี่เลยนั่น เมื่อหลังมาวันพระก็เลยไปจุดธูป จุดธูปอยู่ทางใต้ไปพุ่มทางใต้พุ่น
ครับ
มองคน ไปเจ็ด สองสี่
เลขทูปนี่เจ็ดสองสี่เนาะ
เออสองเจ็ดสี่สองสี่เจ็ดนี่ละประมาณนี้แต่ว่า หลวงพ่อมักเจ็ดสองสี่
เออมักเจ็ดสองสี่
อ่า มักเป็นเจ็ดเป็นหลักมาหลักร้อย
เออ สี่สองสองสี่นี่ก็ได้อยู่ว่าอยู่หม่องหนึงเนี่ย เขาเจ้าให้ไว้อยู่
สี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่มันนั่นพอแห้งแล้วมันดังแล้วแห้งแล้วมันบ่
บ่ หาซื้อยากบ่
ซื้อยากแล้ว
อืม
ก็เลยเอาเจ็ดใส่หลักร้อย
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาแต่มันเข้ากับเลขกันวิ่งอยู่เลขวิ่งกัน ว่าขาดที่แท้ดอกเลขวิ่งน่ะ
ครับผม
จับใส่หาอาจารย์เลยเพิ่นนั้นมา จับใส่กันเบิ่ง
เอาเรียกวิ่งไปประกบของเขาของเขาเจ้าน้ำเนาะ
อ่าเลขวิ่งไปประกบกัน
อืมผู้นั้นวิ่งมาตัวนี้ผู้นี้วิ่งมาตัวนั้น
ฮ่า
บางคนว่าวิ่ง
บ่ขาดดอก
วิ่งสี่วิ่งห้าบางคนบอกว่าวิ่ง
สองวิ่ง
แปดวิ่งเก้าวิ่งสอง
แต่นี่มักสองเนี่ย ว่าสิบ่ขาดแล้วสอง มันมีก็คักแล้วสองให้ที่ไว้ล่างก็อยู่บนน่ะ
จังสิมัน จังเป็นสองอย่างเนาะ
อ่าอีกสองอย่างแหละคิดว่า คิดคิดมากดอกว่า
ครับ
คิดมากสองหั่นนี่
เราเมืองเนาะ
ขันแจ๊ดที่แจ๊ดสองให้ตัวเดียว
อืม
หาตัวมาประกบรถ
ครับ เอาซะเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าพิจารณาเบิ่งญาติโยมก็ได้
โอ้ย ครับ
อ่า เป็นไดก็เบิ่งเปรียบเทียบใส่กับหลายอาจารย์หลายสำนักเบิ่ง
ลอง ไปเสี่ยงเมืองเนาะฝันเบิ่งเที่ยวฝันดีคือว่าล่ะ
อ่าเสียงเบิ่งว่าเป็นแนวทาง บางเทื่อมันมีโชคมีชัย
ครับ อย่ามีโศกมีไส้เนาะปีใหม่มาแล้วเที่ยมีคน
อ่า ปีใหม่ บางเทื่ออ่ามีโชคมีลาภไว้ทำบุญทำทาน
มีโศกมีลาภคือว่าน่ะ ครับเอาซั่นล่ะเนาะเอาสาธุซั่นนะ
อ่าเจริญพร
ครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับมีปากกากระจดไว้ครับอืมเรื่องเป็นแนวทางครับ ปู่เมืองเลย เดี๋ยวปู่ธุดงค์ปู่เมืองเลยนะครับ แต่ส่วนเล็กวิ่งเพิ่นว่าก็เข้าแล้วว่าหันเข้าแต่ว่า เรียกฟันก็บ่เข้า จังปีกายเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดเนาะจังปีนี้ก็เป็นจังไดก็ ก็มาลองเบิ่งเนาะครับที่แม่นๆที่มันมา งวดนี้เรียกฟันเพิ่นก็ได้ เรียกฟันเพิ่นก็เก้า ห้าสาม แล้วก็มีหกเจ็ดมีสองกลุ่มนะโสกันคุยกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเลขทูปเพิ่นครับเจ็ด สองสี่แล้วก็เลขเด่นวิ่งสองกับสาม ล่องวิ่งสี่กับหกกับ กับขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงผู้รวยครับ ก็ในไปติดตามหาคลิปใหม่ๆเด็ดๆฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งช่องพงผู้รวยนะครับ ว่าสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ